ไม่เจอกันสามปีทำไมนางแก่ชราขนาดนี้
ผู้นี้ก็คือพี่หญิงเจ้าเย่ใช่ไหม พี่จินตอนอยู่ในกองทัพมักจะบอกข้าว่า พี่หญิงเป็นสตรีที่งดงามและใจดีที่สุดในใต้หล้านี้ แม้ว่ารุ่ยเอ๋อจะเป็นลูกของข้ากับพี่จิ้นน่ะนะ แต่ข้าเชื่อว่าพี่หญิงก็ต้องชอบเขาแน่ๆใช่หรือไม่
เจ้า
พี่เซียวยังจำคำสัญญาที่ให้กับข้าเมื่อสามปีก่อนหรือไม่
เจ้าเย่ข้าเคยสาบานไว้จริงว่าจะไม่รับสนมแต่ตั้งแต่ทรงเอ้อตั้งครรภ์ข้าก็สมปรารถนาทุกอย่างรบทุกครั้งชนะหมดอาจารย์หลวงว่ารุยเอ้อคือดาวนำโชคจุติลงมาคุ้มครองบ้านเมืองให้รุ่งเรืองได้ซวงเอ้อเป็นแม่ของรุยเอ้อข้าจะคิดให้ฐานะแก่นาง
ฮองเฮาตั้งแต่ฝ่าบาทยังทรงเป็นผู้เร่ร่อนก็ไม่เคยทอดทิ้งอยู่เคียงข้างจนถึงตอนนี้ตอนนี้ฝ่าบาทเสด็จกลับมาแล้วแถมยังพาลูกสามขวบกลับมาด้วยฝ่าบาทเพคะฝ่าบาททรงรบชนะทุกครั้งเป็นเพราะฮองเฮาต่างหาก
ไร้สาระ จะเกี่ยวกับเจ้าเย่อย่างไรแม้สนามรบยังไม่เคยไปเลยตลอดสามปีนี้เป็นรุยเอ้อกับซวงเอ้อร่วมทุกข์ร่วมสุขกับข้าซวงเอ้อมีคุณความดีกำเนิดบุตรให้ข้าข้าแค่อยากให้ฐานะแก่นางเจ้าก็ยังเป็นฮองเฮาเหตุใดต้องมาจุกจิกขนาดนี้ด้วย ข้าเซียวจิ้นขอสาบานข้าจะเอาชัยชนะในทั่วล่ามาเป็นสินสอดชั่วชีวิตนี้ข้าจะพิเศษกับเจ้าคนเดียวไม่รับพระสนมอีก
ข้าสละพลังบำเพ็ญหมื่นปีช่วยเขาครองใต้ล่าเดิมทีคิดว่าเขาไม่เหมือนกันไม่คิดเลยว่าเพียงแค่สามปีเขาก็ผิดคำสัญญาแล้ว ในเมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเจ้าถึงควรอยู่ด้วยกันตำแหน่งฮองเฮานี้ข้าก็ไม่สนใจแล้ว อีกสามวันก็ถึงเทศกาลฉีซีข้าก็จะจากไปเองพวกเจ้าจงอยู่ด้วยกันไปเถิด
หยุดนะ ทั่วทั้งใต้ล่าล้วนเป็นที่ข้าจากข้าไปเจ้าจะไปที่ใด
พี่หญิงซวงเอ๋อเพียงแค่อยากจะอยู่ข้างกายพี่จินไม่ได้คิดจะแย่งชิงตำแหน่งฮองเฮาของพี่หญิงนะพิธีสถาปนาฮองเฮาในอีกสามวันนั้นต้องจัดให้พี่หญิงแน่นอน
พอแล้วเจ้าเย่หลังจากนี้เจ้าก็อย่าใช้คำพูดมาลองเชิงข้าพิธีสถาปนาฮองเฮาอีกสามวันต้องจัดให้เจ้าแน่นอนเจ้าในฐานะฮองเฮาควรมีใจที่กว้างขวางจงจำไว้ว่าอย่าทำท่าทางอิจฉาริษยาข้ายังนึกถึงที่เราเป็นสามีภรรยากันจึงไม่ถือสากับคำพูดของเจ้าในวันนี้แต่ทว่าหากครั้งหน้าเจ้ายังกล้าทำก็อย่าว่าข้าที่ใช้กฎลงโทษเจ้า
เพื่อเขาท่านสละตำแหน่งเซียนไปถึงขั้นใช้พลังเทพจนหมดสิ้นหลอมรวมดาบศักดิ์สิทธิ์ให้แต่เขากลับทำกับท่านเช่นนี้เป็นคนเนรคุณโดยแท้
เขามั่นใจว่าในโลกมนุษย์ข้าไร้ญาติขาดมิตรไม่มีที่ไปแล้วถึงกำเริบเสิบสานเช่นนี้ แต่เขาผิดแล้ว
หากเซียวจิ้นหักหลังเจ้าขึ้นมาในทุกปีในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดสะพานเชื่อมรักจะเปิดเจ้าก็กลับสวรรค์ได้ถึงตอนนั้นดาบศักดิ์สิทธิ์ก็จะทำลายตนเองเขาก็จะถูกพลังสะท้อนกลับทุกสิ่งที่เขาได้รับมาจากพลังเทพของเจ้า ล้วนจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตของเขา
อีกสามวันต่อมา ข้าก็จะจากไป
ฮองเฮาเพคะ ฝ่าบาทเชิญพระองค์ไปร่วมงานเลี้ยงเพคะ
ไม่ไป
ฝ่าบาททรงกำชับไว้ว่า พระองค์ต้องไปเอง ไม่งั้น พวกบ่าวจะถูกโทษประหาร ขอให้พระองค์เมตตาด้วยเพคะ
เอาเถอะ ให้พวกนางลำบากทำไม อย่างไรก็เหลือเพียงสองวันแล้วนี่ ลุกขึ้นเถอะ ข้าไปเอง
ใครจัดที่นั่งรองให้ฮองเฮา
พี่หญิงมาแล้ว ที่นั่งประธาน เดิมทีควรให้พี่หญิงต่างหากเป็นซวงเอ๋อที่ล้ำเส้นแล้ว เรื่องในตำหนักเมื่อวานนี้ซวงเอ๋อไม่ได้ตั้งใจช่วงชิงกับพี่หญิง เรื่องนี้ล้วนคิดเพื่อสุขภาพด้วยเอ๋อหากพี่หญิงไม่พอใจ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความผิดของซวงเอ๋อนะ พี่หญิงอย่าไปตำหนิรุ่ยเอ๋อและฝ่าบาทเลยนะซวงเอ๋อ ขออภัยต่อพี่หญิงด้วยนะ
เหรอ
รุ่ยเอ๋อรุ่ยเอ๋อจะไม่เป็นไรใช่ไหม
รุยเอ๋อ
รุ่ยเอ๋อ
รุยเอ๋อ
รุ่ยเอ๋อ
เจ้าเย่ ข้าดูเจ้าผิดไปเสียจริง
เจ้า เจ้าตีข้าหรือ
ถ้าเจ้าไม่ได้ผลักลุยเอ๋อข้าจะลงมือได้อย่างไร
ข้าไม่ได้ผลักเขา ข้ายังไม่ได้แตะตัวเขาเลย
พี่หญิง เป็นความผิดของซวงเอ๋อเองซวงเอ๋อไม่ควรแย่งชิงความโปรดปรานของฝ่าบาทไปเลย พี่หญิงก็แค่ทนเห็นพี่จิ้นมีผู้หญิงอื่นอยู่ใช่ไหม เพียงแค่พี่หญิง ยอมปล่อยรุ่ยเอ๋อไปซวงเอ๋อ ยินดีที่จะตายไปคะ
เจ้าเย่ เจ้านี่ทนพวกเขาไม่ได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
องกุ้ยเฟิงติดตามฝ่าบาทออกศึกมาถึงสามปีแถมยังกำเนิดองค์ชายแก่ฝ่าบาทฮองเฮากลับทำกับนางเช่นนี้ฮะ
ในยามที่ฝ่าบาทอ่อนแอโชคดีก็ติดฝ่าบาทมาได้แต่กลับเอาแต่สุขสบายเองอิจฉาริษยาไม่แบ่งเบาความกังวลให้ฝ่าบาทเป็นแค่นางหญิงบ้านนอกเท่านั้นไม่คู่ควรมาเสนอหน้าแบบนี้
ตอนนี้รู้เจ็บแล้วสิ เจ้าแค่หัวหน้าพวกคนเถื่อนลูกน้องมีแค่กี่สิบคนเองเจ้าไปยุ่งพวกตระกูลใหญ่ที่มีกองทัพทำไมกันเล่า
ไม่ว่าจะเป็นเทพหรือว่าตระกูลใหญ่ ต่อหน้าข้ารังแกเจ้าไม่ได้หรอก เจ้าเย่ ข้ารู้ตอนนี้ข้ายังไม่มีความสามารถแต่ต่อไปข้าจะทำให้เจ้าได้เป็นผู้หญิงที่สูงส่งที่สุดในโลกเลย ใครกล้าทำเจ้าแม้แต่น้อยข้าสั่งประหารทั้งตระกูล
ข้า ข้าไม่ได้ทำอะไรหรือ
พี่จิน สวงอาจจะเป็นอย่างไรก็ไม่สำคัญหรอก แต่รุ่ยเอ๋อ เขาเป็นดาวนำโชคจุติลงมาเกี่ยวกับโชคชะตาแผ่นดินและโชคชะตาพี่จินด้วยหากรุ่ยเอ๋อเกิดเรื่องอะไรขึ้น
รุ่ยเอ๋อเจ็บจัง
เจ้าเย่ ไปขอโทษทั้งสองคนเดี๋ยวนี้
ข้าไม่ขอโทษหรอก
นี่เจ้า รุ่ยเอ๋อบาดเจ็บไม่น้อยเลยซวงเอ๋อเกือบเอาหัวโขกตาย ข้าแค่เจ้าขอโทษเจ้าก็ไม่ยอม
ข้าไม่ได้ทำผิดอะไรไม่ต้องขอโทษ
รุ่ยเอ๋อลูกที่น่าสงสารของแม่เอ้ย
เจ้าเย่ ในฐานะที่เป็นฮองเฮาใจแคบถึงขนาดนี้เลยเหรอ ลงมือกับเด็กคนหนึ่ง จะให้คนยอมรับได้ยังไง
เจ้าคิดว่าข้าสนใจที่จะเป็นฮองเฮาเจ้าหรือไร
เจ้าว่าไงนะ ดี ดีมาก เจ้าไม่อยากเป็นฮองเฮาใช่ไหม ข้าให้เจ้าสมหวังเลย ใครก็ได้ให้รู้ทั่วกัน นับจากนี้ไปถอดตำแหน่งฮองเฮาของเจ้าเย่ลดขั้นเป็นสามัญชนส่งไปตำหนักเย็นหากไม่มีคำสั่งข้าห้ามใครเข้าออก เจ้าเย่ ให้เจ้ามาอยู่ที่เล็กขนาดนี้เจ้าคงลำบากใจ ต่อไปนี้นะข้าจะสร้างตำหนักทั้งใหญ่และงดงามให้เจ้า ข้าจะปลูกดอกไฮถังที่เจ้าชอบล้วนเป็นของเจ้าคนเดียว
แค่อยู่กับเจ้าได้ อยู่ที่ไหนก็ได้ทั้งนั้น
ไม่นะเจ้าอยู่กับข้ารับความทุกข์มากไปแล้ว ข้าเซียวจิ้นขอสาบานชั่วชีวิตนี้จะไม่ทำให้เจ้าลำบากใจแม้แต่น้อย
เสี่ยวจิน เจ้ายังจำคำสัญญาที่เจ้าเคยให้ข้าไว้ไหม
พระองค์อย่าเสียใจไปเลยนะเขาเปลี่ยนไปแล้ว ไม่ใช่คนเดิมคนนั้นอีกแล้ว
ใช่แล้ว ไม่เหมือนเดิมแล้ว มะรืนนี้ก็เป็นเทศกาลชีซีแล้วลันซิน เราควรไปแล้ว
วันนี้ ข้าทำเกินไปละมั้ง ร่างกายนางก็ไม่ดีอยู่แล้ว ข้าออกศึกมาตั้งหลายปีก็ยิ่งแย่ลงเรื่อยๆตอนที่ข้ากลับมาผมนางก็ขาวไปแล้ว สภาพที่ตำหนักเย็น ไม่ได้ ข้าต้องไปดูนางหน่อย ใครก็ได้เตรียมพยาน
เย่นะฝ่าบาทองค์ชายน้อยเกิดเรื่องแล้ว
ฮะ อะไรนะ รุยเออร์ รุยเออร์ รุยเออร์เป็นไง
ฝ่าบาท ตั้งแต่รุ่ยเอ๋อถูกผลักล้มลงไปที่งานเลี้ยงฉลองก็หมดสติมาตลอดเลยเป็นไข้สูงไม่ลด
ทำไมตัวร้อนขนาดนี้ พวกเจ้าหมดทำอะไรอยู่เนี่ยถ้าหลุยเออร์เป็นอะไรไป ข้าจะให้พวกเจ้าตายหมดเลย
ฝ่าบาทข้าน้อยดูสีหน้าขององค์ชายน้อยเมื่อครู่ดูไม่ใช่การป่วยไข้ แต่กลับเหมือน ว่าโดนคุณไสย
คุณใสเหรอ รุยเออร์ยังเด็กอยู่ เป็นใครกันแน่ที่โหดร้ายขนาดนี้
คนที่กล้าลงมือกับองค์ชายน้อย ต้องเป็นผู้ที่มีแค้นลึกกับองค์ชายน้อยอย่างแน่นอน
แต่รุ่ยเอ๋อยังเด็กขนาดนี้ จะมีความแค้นลึกกับใครได้ล่ะ เว้นว่า เว้นว่าเป็นคนที่ไม่อยากให้เขาเกิดมา
เจ้าหมายถึงเจ้าเย่เหรอ
ฝ่าบาทเมื่อครู่ข้าน้อยรู้สึกถึงพลังอันชั่วร้ายอยู่ในตำหนักฟ่งอีแห่งนี้
อะไรกัน
ยานี่ จะไม่เป็นอันตรายต่อรุ่ยเอ๋อมั้ง
ถ้าไม่เสียสละก็ไม่ได้สิ่งที่ต้องการเจ้าเย่ตอนนี้ถึงแม้จะต่ำต้อยแต่เซียวจิงก็ยังมีใจให้นางอยู่บ้าง วันหน้าหากเขาใจอ่อนคืนตำแหน่งฮองเฮาให้กับนางเจ้าคิดว่านางจะปล่อยเจ้าไปอย่างนั้น ด้วยความสัมพันธ์ระหว่างเราข้าจะทำร้ายเจ้ากับรุ่ยเอ๋อได้ไง ถึงตอนนั้น เจ้าแค่ร่วมมือกับข้าโยนความผิดทั้งหมดไปที่คุณใส
อืม ก็ได้ก็ตามใจเจ้า หมดละ
เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางหรอก เจ้าเย่ อาจจะรังเกียจรุยเออร์และซวงเออร์ แต่นางไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้หรอก
แต่ว่า นอกจากนางแล้วใครจะกล้าทำเรื่องเช่นนี้ในวังได้อีกเล่า
ใครก็ได้ ค้นตำหนักเลย
พะยะค่ะ ฝ่าบาทที่นี่มีของ ฝ่าบาทที่นี่พบของน่าสงสัย
ฝ่าบาทคุณไสยช่างชั่วร้ายนักผู้ใดที่ใช้สิ่งนี้ช่างใจโหดเหี้ยมอำมหิตกล้าลงมือทำร้ายองค์ชายน้อยเช่นนี้เชียวเหรอ
นี่มัน นี่เป็นของที่พบจากตำหนักเจ้าเย่เหรอ
ทูลฝ่าบาทใช่แล้วพะยะค่ะ
พวกเจ้าทำอะไรเนี่ย
ฮองเฮา ไปกับเราเถิด
พวกเจ้าทำอะไรกันแน่ฮองเฮาเป็นภรรยาแรกของฝ่าบาทพวกเจ้าเดินกล้าไม่เคารพกันหรือ
เจ้าคิดว่านางยังเป็นฮองเฮาที่สูงส่งอยู่หรือเรามาตามพระประสงค์ของฝ่าบาทไปพ้น
หลานซิน
อืม
ข้าจะไปกับพวกเจ้าอย่าทำร้ายหลานซิน
ทำแบบนี้แต่แรกก็ดีแล้วสิพาตัวไป
เจ้าเย่เจ้าสำนึกผิดไหม
หม่อมฉันมีความผิดอันใดเล่า
มีความผิดอันใดเหรอ เจ้าดูเองสิ นี่เป็นสิ่งที่พบจากห้องเจ้า เจ้าจะอธิบายยังไง
พี่หญิง หากพี่หญิงโกรธข้า จะตีหรือจะด่าข้าก็ได้หมด เหตุใดถึงโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ ถึงกับใช้คุณไสยใส่รุ่ยเอ๋อด้วย
ข้าไม่รู้คุณไสยอะไรเลย
ฮองเฮาทั้งพยานและหลักฐานก็พร้อมหมดแล้วถึงอย่างนั้นก็ยังปฏิเสธอีกเหรอ
ข้าบอกแล้วข้าไม่ได้ทำ เสี่ยวจิ้น คนอื่นพูดอะไรเจ้าก็เชื่อหมดเลยหรือ
ได้ งั้นเจ้าก็บอกสิว่าตุ๊กตานี่มันมาจากไหนน่ะ ตำหนักฟ่งอีคุ้มกันเข้มงวดมีเพียงเจ้าสวงเอ้อและรุ่ยเอ้อที่เข้าออกได้อย่างอิสระ รุ่ยเอ้อนอนอยู่ที่นั่นสวงเอ้อเป็นแม่แท้ๆเธอ นางจะทำร้ายลูกแท้ๆของตัวเองได้เหรอ
ทำไมจะไม่ได้เล่า ในงานเลี้ยงฉลองนางก็ลงมือไปแล้วไม่ใช่หรือ
พี่หญิงเหตุใดพี่ถึงบิดเบือนความจริงเช่นนี้
องค์กุ้ยเฟยรักองค์ชายน้อยดุจดั่งดวงใจ จะทำร้ายลูกตัวเองได้อย่างไร
เสี่ยวจิ้น เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน เจ้ากลับเลือกเชื่อสองคนนี้แต่ไม่ยอมเชื่อข้าเลยหรือ
หลักฐานมันชัดเจน จะให้เชื่อเจ้าได้ยังไง เจ้าเย่ เจ้าเปลี่ยนแล้ว
งั้นเหรอ ไม่ใช่ข้าเปลี่ยนไป เจ้าต่างหากที่เปลี่ยนไป
ฝ่าบาทองค์ชายน้อยอาการร้ายแรงหากช้ากว่านี้เกรงว่า คงเอาตัวรอดได้ยาก
อะไรนะ งั้นควรทำเช่นไร
คุณไสยร้ายกาจยิ่งนัก ไม่เพียงการใช้เลือดหัวใจของผู้ใช้คุณไสยและนั่งทำพิธีบวงสรวงถึงทำลายคุณไสยนี้ได้
เลือดหัวใจเหรอ
ใช่แล้ว คุณไสยใช้เลือดเป็นตัวสื่อ ไม่เพียงยามเช้าตอนที่อรุณรุ่งจัดค่ายกลที่แท่นบูชาสวรรค์แล้วดื่มเลือดหัวใจของผู้ใช้คุณไสยจึงจะแก้ไขได้
ฝ่าบาทได้โปรดช่วยรุ่ยเอ๋อด้วยไหมคะ เขายังเล็กนัก เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเพคะ
ฝ่าบาท องค์ชายน้อยเป็นไข้สูงไม่ยอมลดหากยืดเยื้อไปมากกว่านี้เกรงว่าจะถึงขั้นอันตราย อีกหนึ่งชั่วยามก็จะถึงยามเฉินแล้วหากพ้นวันนี้ไปพิษของคุณไสยจะร้ายแรงขึ้นถึงตอนนั้นแม้มีเลือดหัวใจก็คงยากที่จะเยียวยาได้แล้ว ฝ่าบาทหากดาวนำโชคดับแสงลงพลังของประเทศย่อมร่วงโรยเป็นแน่
ได้ ยามเฉิน จัดค่ายกลแท่นบูชา
เสี่ยวจิ้น ในที่สุด เจ้าก็ยังไม่เชื่อข้า เสี่ยวจิ้น เจ้ายังจำได้ไหม ยามที่เราจากกันเมื่อสามปีก่อนเจ้าบอกว่าจะจัดพิธีสถาปนาฮองเฮาที่ยิ่งใหญ่ให้ข้าอยู่ที่นี่ ประกาศให้ทั่วล่าได้รู้ว่าข้าคือฮองเฮาที่เจ้าอภิเษกสมรสตามธรรมเนียม เจ้าว่า ชั่วชีวิตนี้ มีข้าเพียงผู้เดียวก็พอ เจ้าว่าถึงตอนนั้นเราจะเป็นคู่รักตลอดไป จะไม่พรากจากกันอีก
เจ้าเย่
ฝ่าบาท โปรดช่วยรุ่ยเอ๋อด้วยเพคะ
ฝ่าบาทยามเฉินใกล้ผ่านไปแล้วอย่าลังเลอีกเลย ทรงรีบใช้ดาบศักดิ์สิทธิ์นี่เอาเลือดหัวใจคลี่คลายอาคม
ฮะฮะ เจ้าเย่ เจ้าหายไปทั้งวันแล้วเจ้าไปไหนมา
พี่เซียว นี่คือดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ข้าพยายามขอมาให้เจ้านะจะต้องพกติดตัวไว้ตลอดนะ
คมสวยมากเลย เจ้าเย่เจ้าเป็นอะไรไปสีหน้าดูแย่มาก
ไม่เป็นไร แค่เหนื่อยนิดหน่อย อย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ จะชอบดาบเล่มนี้ไหม
ชอบสิ ตราบใดที่เป็นเจ้าให้ข้าก็ชอบหมด
แต่ว่า นี่คือสิ่งเดียวที่ข้าจะมอบให้เจ้าได้ ตอนนี้ข้าไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีพ่อแม่ไม่มีญาติมิตรสักคน เจ้าจะรังเกียจข้าหรือไม่
จะเป็นไปได้ยังไงเจ้าเย่ข้าชอบเจ้าเพราะสิ่งเหล่านี้หรือไง เจ้าเย่ เจ้าวางใจเถอะ ข้าต้องได้ใช้ดาบเล่มนี้ สร้างอาณาจักรให้เจ้า ให้เจ้ามีชีวิตที่ดี
ฝ่าบาทเพคะ โปรดช่วยรุ่ยเอ๋อด้วยเถอะเขาเป็นลูกคนเดียวของท่านนะเพคะ
ฮองเฮาเพคะ เสี่ยวจิ้นเจ้าไม่รู้หรอกว่าฮองเฮาทำอะไรกับเจ้าไปบ้างเจ้าต้องเสียใจแน่เจ้าจะต้องเสียใจแน่
เจ้าเย่ บาดแผลของรุยเออร์เป็นเจ้าทำ เจ้าก็ควรรับผิดชอบอยู่แล้ว ไม่เป็นไรหรอกอาจารย์หลวงบอกว่าเพียงแค่แทงเข้าไปในอกสามนิ้วเอาเลือดออกมา จะไม่อันตรายถึงชีวิต
ฮองเฮา
พวกเรา จะเป็นคู่รักตลอดไปนะ จะไม่พลาดจากกัน